ว่า
ว่า
เอ่อที่เมืองไทยเนี่ยก็กำลังมีเรื่องอ่านี่ อ่ารัฐบาลนะคะทำ อ่าสั่งการออกมาแล้วคุณชนินนะคะซึ่งเป็นตอนนี้เป็นเลขามทหนึ่ง คุณหนุ่มชนินก็บอกว่า
อ่าที่ลาออกหนุ่มลาออกใช่ไหมวันนี้ตั้งหนุ่มพอดีหรือว่า
ใช่
action อืม
ค่ะก็บอกว่าจากกรณีที่มีทหารเรานะคะเหยียบกับระเบิด แล้วก็ขาขาดได้รับบาดเจ็บหกนายเนี่ย จากเรื่องนี้รองนายกภูมิธรรมก็ได้รับแจ้งจากพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์แล้วก็ได้สั่งการดังต่อไปนี้เห็นชอบตามข้อเสนอให้ปิดด่านชายแดนของกองทัพภาคที่สองทั้งหมดนักท่องเที่ยวห้ามเข้าเด็ดขาด สั่งการให้ลดระดับทางการทูตเรียกทูตไทยประจำกัมพูชากลับไทยส่งทูตกัมพูชากลับประเทศกัมพูชา ทั้งนี้ให้กระทรวงต่างประเทศยื่นหนังสือประท้วงไปก่อนหน้านี้แล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นระเบิดใหม่การที่เรายกระดับการตอบโต้มันก็เหมาะสมแล้วเพราะว่าเขาก็ละเมิด สนธิสัญญานะคะที่จะไม่มีการวางอาวุธ
ส่วนที่ก็ตว่า
ค่ะนอกจากนี้ในฐานะประชาชนคนไทยเนี่ยคุณหนุ่มก็บอกว่าก็ขอแสดงความเสียใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ขอประณามความรุนแรงที่เกิดขึ้น
อืม
เราไปฟังเสียงโฆษกกระทรวงต่างประเทศกันสักนิดนึงนะคะค่ะบอมพี่แขกขอ
อืม อ่าอ่าคุณนิกรเดชครับ
นะครับโอเคครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านอีกครั้งครับ ก็วันนี้ ผมอยากจะถือโอกาสมา เล่าให้ท่านฟังนะครับให้ทางพี่น้องสื่อมวลชนฟังเกี่ยวกับการบรรยายสรุป เรื่องสถานการณ์ล่าสุดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้ซึ่งมีการบรรยายสรุป
โอ้เสียงเบามากเนาะ
ระหว่างของของกลุ่มนะครับ
ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
เออเสียงเบาเกินไปอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปหาคลิป
การบรรยายสรุปทั้งหมด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะหรือคืนนี้ทุกทุกช่องเขาก็คงนำเสนอข่าวไปแล้วล่ะ
อืม
เรายังไม่ ไม่อยากมีความความเห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะแต่ก็ชัดเจนว่ามันมีความพยายามจะจะยกระดับ ความขัดแย้งจากทางฝั่งกัมพูชาให้ได้ ส่วนทางฝั่งไทยเนี่ยพี่เก๋ก็เป็นดังที่ชูวัฒน์อะกังวลเมื่อคืนว่า มันจะมีคนจำพวกหิวแสงหิว engagement ก็จะยาตราตัวเองไปชายแดน เพื่อที่จะประกาศให้โลกรู้ว่าฉันรักชาติเหลือเกิน
ที่ จะไปแสดงสัญลักษณ์ อืมจริงอันเนี้ยน่ากลัวแล้วมัน
คือ คนแบบอีอีป้า
จะไปกันใหญ่
อีป้าที่สื่อไปให้แสงเยอะมากเพียงเพราะว่าอีป้าคนนี้ด่ารัฐบาลเนี่ยอีป้าปล่อยเงินกู้อ่ะพี่เก๋ คือความที่สื่อเกลียดรัฐบาลนะแล้วพอมีใครสักคนน่ะด่ารัฐบาลได้ถูกใจสื่อสื่อก็ไม่แคร์แล้วนะว่าคนคนนี้มีความรู้หรือเปล่า
เออถูก
คนคนนี้มีจุดยืนทางการเมืองที่ถูกต้องตามหลักการสากลหรือเปล่า
อืม
คนคนนี้เอ่อมีสัมมาอาชีวะหรือเปล่าด้วยนะเอาเอาสัมมาอาชีวะก่อนนะ
อืม อืม
คนคนนี้ present decent พอที่จะเป็นแขกรับเชิญในรายการแบบ
อืมอืมอืม
hard talk ไหมสื่อไม่สน
อืม
แล้วสื่อก็จุดเทียนเวียนบนเอาเสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ฮัลโหลฮัลโหล
เออ ค่ะมีเสียงเหมือนคนแบบครูดกระดาษอ่ะ
อ่ะต่อต่อ
อ่ะต่อนะคะ สื่อไทยก็จุด
อ๋อ มันเป็นไมค์พี่ไมค์ไมค์ไมค์ลอยพี่แน่นอนโดนโดนหน้าพี่โดนเสื้อพี่อ่าโอเคครับ
อ๋อ อ๋อ อ่ะ สื่อไทยก็จุดเทียนเวียนวนเอาคนคนนี้มาออกรายการอยู่ได้จนกระทั่งกลายเป็น ที วี personality ขึ้นมาจริงๆแล้วอีป้าคนนี้พอมีอาชีพใหม่
อืม
ก็ไม่รู้ว่ายังปล่อยเงินกู้อาจจะไม่ต้องทำอาชีพปล่อยเงินกู้แล้วมั้งก็มาประกอบอาชีพเป็น ที วี personality พอเป็นอาชีพ ที วี personality อะพี่เก๋นางก็ต้องหล่อเลี้ยง engagement ของนางไง นางก็ต้องหล่อเลี้ยงพื้นที่สื่อของนางใช่ป่ะพี่เก๋ เพราะฉะนั้นน่ะอีคนจำพวกเนี้ยมันก็ไม่ต่างอะไรจากสมัยป้าแตนลุงพลน่ะ
ถูก อืม
มันมันต้องพยายามสร้างกระแสให้ตัวเองแล้วก็สมมุติว่าตอนนี้มีเรื่องไทยกัมพูชาฉันก็จะต้องไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็บอกว่า
จริง อืม
อีพวกเขมรมึงอย่ามายามกูกูก็คนไทยกูจะไม่ยอมให้ใครมาดูถูกดูหมิ่นกูแล้วก็จะได้รับเสียงปรบมือชัยโยโห่ร้อง มันมันเป็นภาวะแบบไร้การศึกษาโดยสิ้นเชิงอ่ะพี่เก๋
มันไม่เพียงแค่คนนี้เท่านี้นะขนาดแบบคนที่มีการศึกษามีอาชีพก็ยังทำคุณเห็นเพจกันจอมพลัง ผมว่ากันจอมพลังคุณก็มีแสงขนาดนี้แล้วเนี่ยคุณก็ยังดันพาคนไปลงพื้นที่กัมพูชาชายแดนตรงนั้นแล้วก็สร้างความเป็นชาตินิยมกลับมาซึ่งเฮ้ยมันมันล้ำเส้นเกินไปหรือไม่แต่อันเนี้ยก็ว่าเขาไม่ได้อีกเหมือนกันว่ามันเพราะว่ามันถูกปลุกมาตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาทั้งเฟสหนึ่งเฟสสอง แล้วตอนนั้นวันนี้มันคือเหมือนกับเรียกว่าปล่อยไอ้จีนี่ออกมาจากขวดแล้วอ่ะมันกลายเป็นยักษ์ที่คุมไม่ได้อีกต่อไปแล้วอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัว
แขกแขกว่าไม่ขนาดนั้นพี่เก๋แขกว่าไม่ไม่ไม่ใช่คือแขกอะไม่ได้ให้น้ำหนักสิ่งนี้เป็นความคลั่งชาติแบบจีนูอีนอะพี่เก๋
มากนะ
มันไม่ใช่ความคลั่งชาติหรือรักชาติแบบขวาจัดฟาสซิสต์
อ่าอ่าจริงจริง
นาซีนะพี่เก๋
อืม
อันนี้เป็นเรื่องภาวะหิวแสง
อืม
ห้าพันเปอร์เซ็นต์ เป็นภาวะมีกระแสอะไรอ่ะฉันจะเอาฉันจะเอากระชอนไปตักไว้ให้หมด
อืม ไม่แต่มันมี
เพราะว่า
ไม่แต่มันก็มีคนที่เป็นอย่างนี้เพื่อจะ
แสงมันนำมาซึ่งรายได้พี่เก๋สมัยนี้แล้วมันนำมาซึ่งลาภยศสรรเสริญมันนำมาซึ่งโอกาสในในชีวิตอื่นๆในอนาคตอาจจะได้เป็นกรรมาธิการในอนาคตอาจจะได้เป็นนักการเมืองในอนาคตอาจจะใช้โปรไฟล์ตรงนี้ไปทำธุรกิจไปขายของไป
อืม อืม อืม
ไปตั้งมูลนิธิอะไรอย่างเงี้ยพี่เก๋เรานึกถึง
อืม
เรานึกถึง ดาราประเภทฝันที่เป็นจริงอ่ะ แจกรถเข็นอ่ะ
อืมอืมอืม
มันมันเรื่องอีหลอบนั้นเลยอ่ะแล้วมันก็
อืมอืม
แล้วก็เหมือนเรื่องสมัยแตงโมตายใหม่ๆอ่ะพี่เก๋
เอ่อที่ทุกคนจะต้องมาจำลองเหตุการณ์นู่นนี่นั่น
ทุกคนก็ไป ไป เออเออไปลุมถึงกับเรื่องแตงโมนั่นน่ะอีเป็นแม่แตงโมใช่ไหม
อืม ใช่เออ
ถ้าใครไม่ไปพูดอะไรสักอย่างตรงนั้นก็เหมือนคนเลว
ไม่ทันสถานการณ์ด้วย
เหมือนคน อืมเหมือนเหมือนคนแบบ เธอไม่แคร์สังคมเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมไม่แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันไปปลุกปั่นกับคนที่อาจจะมีความรู้เท่าไม่ทันแล้วก็มันมีความชาตินิยมอยู่ในตัวเนี่ยมันทำให้เกิดความฮึกเหิมขึ้นมาแล้วก็บริจาคให้คนกลุ่มเหล่านี้ด้วยไงถูกไหม คนกลุ่มนี้ก็ได้ ได้ได้ได้เงินเข้าไปอีกอ่ะนอกเหนือจาก engagement จากจาก
ก็จ่ายค่าโง่ไปแต่สื่ออย่างเราอ่ะก็จะเพียรพูดนะคะว่า อีคนแนวหน้าท้าพิสูจน์ทั้งหลายเนี่ย ไอ้เซเลบริตี้ กำมะลอทั้งหลายเนี่ยนะ
อืม
ก็เป็นผู้คลั่งชาติ ตัดขาใกล้ฉันหมดเลยนะพี่เก๋พี่เก๋ดูสารรูปแต่ละคนจะไปลบกับใครได้คะ
อืม อืม
ดูดูอีป้าอีอีป้าคนที่จะไปเอ่อกลางอยู่
อืม จะไปนู่นน่ะ
อยู่ชายแดนเนี่ย
อยู่ที่นู่นน่ะอยู่บนบนปราสาทอ่ะเออ
สารรูปก็เบาหวานใกล้ฉันมากนะพี่เก๋ ไม่ไม่ไม่ต้องไปทางลบกับเขานะเอาเบาหวานตัวเองให้ลงก่อน
จริงจริง
ทั้งหญิงทั้งชายพี่เก๋บัดดังนั้นน่ะก่อนจะไปรบกับใครอ่ะกลับมาสำรวจสารล่างตัวเองก่อน
อืม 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 อ่ะอ่ะแต่ว่าพี่อ่ะแต่นี้ตอนนี้กลับมาในตัวเหนือข่าวเรื่องหนึ่งพี่ก็ต้องต้องถือว่ารัฐบาลไทยเริ่มที่จะใช้เวทีระดับโลกในการที่จะฟ้องแล้วว่าเฮ้ยคุณทำสิ่งนี้มันไม่ถูกต้องคุณคุณก้าวข้ามเอ่อสนธิสัญญาออตตาวามาแล้วนี่ผมว่าพี่ว่าเนี้ยโลกจะฟังเรามากขึ้นเพราะว่าเรื่องของกับระเบิดนี่เป็นเรื่องที่โลกเขายอมไม่ได้นะถ้าพูดกันออกตามตรง
มันผิดชัดเจน
อืมใช่คืออย่างไอ้เรื่องปราสาทเรื่องเส้นแบ่งอันเนี้ยมันยังเป็นแบบเบลอๆแต่ว่าอันเนี้ยส่วนที่สัญญานี้เซ็นกันแล้วแล้วคุณมาทำแบบนี้เนี่ยพอพิสูจน์ได้ว่าเป็นระเบิด การระเบิดใหม่เนี่ยเออโลกน่าจะให้น้ำหนักมาข้างไทยเพิ่มมากขึ้น
เพราะฉะนั้นแขกจะไม่หยุดบูลลี่นะ อีเซเลบกำมะลอทั้งหลายจะไปชายแดนกรุณาเตรียมเข็มฉีดยาและอินซูลินไปให้พร้อมนะคะ อย่าให้ไปของขาดแถวนั้นนะสามสิบบาทจะไม่ครอบคลุมอินซูลินของพวกคุณนะคะ
เดี๋ยว อืม เนี่ยบางทีนะไอ้พวกนี้นะอยากที่จะไม่ไม่ไม่ได้แช่งนะแต่มันย้อนกลับไปในยุคในยุคนู้นน่ะยุคของวีระสมความคิดกับพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์ที่บอกว่า
เอ
ก็เล่นเรื่องข้างชาติแล้วก็
อที่ไปติดคุก ขี้ไก่อยู่กัมพูชาแล้วก็สุดท้ายคุณยิ่งลักษณ์ก็ไปช่วยกลับมา
ก็อยากให้ไปติดคุกขี้ไก่แบบนั้นน่ะ อยากให้ไอ้พวกนี้ลองอ่ะ ใช่คิดถึงภาพนั้นมากเลยนะว่าวีระเดินออกมาจากกัมพูชาเพราะว่ายิ่งลักษณ์ไปช่วยมาอย่างเงี้ยอยากให้เห็นพวกนี้เหมือนกันว่าท้ายที่สุดภูมิธรรมต้องมีหิ้วออกมาอย่างเงี้ยอืม
เออ แล้วนี่ก็มาอยู่ในตกอยู่ในมือเราอีกแล้วเนี่ยพี่เกพี่อ้วนอีกแล้ว
เออ
เป็นรัฐมนตรีภูมิธรรมอีกแล้วเอาล่ะเหลือเวลาอีกเล็กน้อยนะคะจะขอขายของวันนี้จะไม่ขายเยอะเพราะว่า อีกไม่กี่